ในวันนี้นะครับผมจะมาใช้หมัดแวมไพร์กับเผ่ามิง V4 ล่าสมอนะครับเอาละถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมคลิปเลยครับผม Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการกด game pass แบบ Blox Fruits All Star Anime Adventure Toilet Tower Defense และสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากปั้น ID ใหม่ ทางร้านก็มีไก่ตันมาเสิร์ฟเหมือนกันนะ และยังมีบริการรับฟาร์มอีกด้วย มีครบขนาดนี้ไม่ไปจัดไม่ได้แล้วไอ้ตอบไวเติมไวปลอดภัยแน่นอน ใครสนใจทักแชทเพจหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับก่อนที่จะไปล่าสมอกันนะครับผมก็ได้ทำการลงดันพากับน้องของผมนะก็คือเน่หรือว่ากล้วยนั่นเองเนื่องจากว่าเพราะถ้าไม่ทำผลพาตื่นเนี่ยมันจะยืนบนน้ำไม่ได้นั่นเองแต่ต้องบอกเลยว่าดันพาเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะครับบอสเนี่ยตีโคตรแรงเลยถ้าไม่มีหมัดแวมไพร์เนี่ยบอกได้เลยว่าผมตายไปแล้วนะครับแล้วก็ในครั้งนี้ก็ใช้ไปในเรื่องของเผ่ามิง V4 ด้วยนะครับใช้เวลาตีบอสอยู่สักพักใหญ่ๆเลยนะครับกว่าจะสามารถจัดการบอสลงไปได้นะฮะบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะยากเลย หลังจากที่ผ่านดันพาไปได้นะครับผมก็ได้ใช้ 500 fragment ในการจ่าย skill Z ไปซึ่ง skill นี้นะครับสามารถทำให้เราเนี่ยแปลงร่างเป็นพระร่างใหญ่ได้นั่นเองนะครับเอาละสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Blox Fruits อีกแล้วนะฮะโอเคมาในวันนี้นะครับผมจะมาใช้เป็นในเรื่องของหมัดใหม่นะครับที่ต้องล่าเรเวนทานเพื่อจะทำใช่ปะเน่ถ้าจำไม่ผิดเพิ่งไปล่ามาทุกคนครับสงสัยว่า
ใช่
ID นี้มาไงนะครับก็ย้อนไปดูคลิปที่ผมเนี่ยชื่อคลิปมันจะประมาณว่าแบบอะไรวะเบคอนทำเผ่ามิง V4 ล่าหมัดแวมไพร์คลิปนั้นนั่นแหละนะครับถ้าทุกคนสงสัยว่ารหัสนี้มาไงก็ไปดูคลิปนั้นนะแล้วก็ได้หมัดแวมไพร์กับเผ่ามิง V4 tier 5มานะครับผมกับดาบคู่โอเด้งด้วยแต่ว่า ID นั้นอะเรายังไม่ได้แจกไปนะครับซึ่งผมเนี่ยจะเก็บไว้ทำในคลิปนี้นั่นเองมันยังขาดของอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นของใหม่แล้วผมยังไม่ได้ทำนั่นก็คือสมอนั่นเองนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับตอนนี้หลังจากที่เราได้ไปล่าเรเวนทานในคลิปนั้นมานะฮะผมก็ได้มีวัตถุดิบหรือว่า material เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับก็ขาดอีกไม่กี่อย่างนะไอตากบอันนี้เนี่ยผมก็ขาดอีกแค่อันเดียวแล้วก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมา craft ก่อนเลยเดี๋ยวจุด craft อยู่ไหนวะกล้วยพี่หานี่ไม่เจอหาขี้กระจอกมากเลย
นี่ พี่เออเบิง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 
ไหนยิงขึ้นฟ้าดิจุดพลุเอ้ยอันนี้ปะนี่ไงตรงนี้ซึ่งผมไม่ค่อยได้มาบ่อยนะครับก็เลยหลงหลงลืมลืมเนี่ยอันแรกนะครับเป็นชุดทูสเน็กอันนี้คือสร้อยคอนะฮะสร้อยคอฟันหมาครับเลยโอเคได้มาแล้วนะครับอันนี้คือต้องใส่ไหมไม่ต้องใส่หรอกใช่ไหมเขาใส่อย่างอื่น
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
แล้วก็อันที่2นะครับอันนี้คือเทอร์รอจอนะครับก็คือฟันหมานะฮะครับมาเดี๋ยวฟันนี้มันกัน damage ได้ใช่ปะไอกามอะไอกามใช่ปะ
อ่า มันกัน damage แล้วก็เพิ่มความเร็วในการตีของหมัดมั้ง
งั้นเราใส่อันนี้แล้วกันนะครับถือว่ามันน่าจะดีแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ Monster Magnet นะครับเป็นสมอแม่เหล็กนะฮะเอาไว้ล่าเป็นในเรื่องของบอสใหญ่นะฮะก็คือบอส 195,000 สำหรับเลือดมันนะฮะที่มันเป็นฉลามอ่ะก็ผมขาดไปในเรื่องของเขี้ยวปกตินะครับทั้งหมด 9 อันขาดโกอีก 16 อันขาดเกล็ดปลาปิรันย่าสายฟ้านะครับอีก 5 อันแล้วก็ตากบนะครับอันนึงแล้วนี่เป็นไรเนี่ยโอเคฮะมาเดี๋ยวเรามาล่าก่อนเลยไหมตรงนี้จริงๆควรมีคนมาอีกคนนึงนะครับแต่ว่าเขาน่าจะอาบน้ำอยู่นะเพราะงั้นเดี๋ยวเราล่าก่อนเลยแล้วกัน
เขานั่งร้องเพลงอยู่ในห้องน้ำเลยตลก
กำลังนั่งทำอะไรอยู่หรือเปล่าหาอะไรกินห้องน้ำหรือเปล่าโอเคป่ะเดี๋ยวเราออกล่าเลยแล้วกันขับเรือก็เบี้ยวด้วยดิโอ้กระจอก
อุ้ย โอ้ยติด อะไรอ่ะโอ้ใครเอาอะไรมากันไว้อ่ะโอ้
<laughs> ตูดกล้วยไงกล้วยตูดแหลม
ไอ้เหี้ย
เนี่ยเมื่อก่อนมันจะมีเรือคันหนึ่งเจ้าสีเหลืองๆที่มันเหมือนกล้วยอ่ะถ้าทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าหายไปไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้เรือกล้วยกำลังขับเรือลำใหม่วะ
ดี น่า ไอ้เดี๋ยวพี่เกาะเรือไว้ด้วย พี่ต้องเอามือเกาะเรือไว้ด้วย
พี่ต้องเกาะไว้เดี๋ยวกล้วยมันเกย์ใส่พี่แล้วก็ไอดีนี้มีเป็นในเรื่องของผลแมกมาตื่นนะครับแต่ว่าผมใช้เป็นในเรื่องของผลพระนะในคลิปนี้เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราต้องลงน้ำนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะมาเป็นคลิปเนี้ยใช้ผลแมกมาแล้วมันไม่ work นะฮะลองละมันตายบ่อยมากๆเลยจะล่าอะไรทีนี่มันล่ายากนะฮะแต่ถ้าไปตีดูบันทาเนี่ยมันตีได้นะมันสบายอยู่นะมันเป็นผลที่สแปมแต่ว่าเรามาล่าของแค่นี้นะฮะเพราะงั้นเราใช้ผลพระดีกว่าอันนี้ต้องไปเขตไหนนี่
พี่ดูคลิปพี่ถึงต้องไปเขต
ชิกันชิน่าไอ้ตอนที่เราขับอยู่เงี้ยมันจะมีปลาปิรันย่าบินมาเกาะ
เอาจริงนะอยู่แค่ extreme ก็ได้นะไม่อันเนี้ย
ตอนนี้เราอยู่เคซี่ไดมอนด์นะครับ
เคซี่เดมอนพอไม่ต้องไปข้างหลัง
เดี๋ยวพี่ต่อยหน้าอยู่นั่นแน่
เดี๋ยวผมเตยตัวที่เบี้ยวเลย
นี่ดูนี่เกาะลับเกาะลับ
เฮ้ยพี่ไอ้ก่อนรับพี่ก่อนรับ
มิลาดไอแลนด์ลงเลยไอ้นาง
<laughs> ไม่จอดรับแล้วผมไปแล้ว
เก็บของก่อนแป๊บนึงเอ้ยนี่
<laughs> ไอ้พี่ลงน้ำไม่ได้นี่หว่า
มาไปต่อนะครับไปเลยบักกี้กระปอมช้าจังอ่ะไม่เห็นมีตัวอะไรเลยสักตัวเนี่ยมันกลัวกล้วยหรือเปล่าเนี่ยเอาตูดหย่อนลงไปเห็นไหมเนี่ยกำลังตกปลาอยู่นะ
หรอ <laughs> ไม่ไอ้ผมไปสมัยงงดีกว่าไม่เจออะไรเลยอะเกซี่จริง
เมื่อไหร่จะเจอเนี่ย เงียบกริบเลยอะไรเอ้ยนี่มันกระตุกกระตุกนิดนึงคืออะไรอ่ะ
มันคือ
สักพักนึง
คอมพี่กาก
เนี่ยหาย
<laughs> ไม่คอมพี่ช้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละหน้ามืดตามัวนะครับเหมือนตอนที่ตกหลุมรักเขา
อืมน่าอยู่เลย ก็ไม่เห็นเกาดีกว่าเออนั่นแหละอ้าว
เฮ้ยอะไรมาแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่เรามีมาว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวแปลงร่างไม่ได้เฮ้ยนี่แปลงร่างพอได้โอเคได้ละมาดิมาดิ
เป็นเดนเป็นเดน
ดึงแล้วก็ดูดดึงแล้วก็ดูด ต้องตีคนเดียวใช่ไหมตีหลายคนเดี๋ยวมันแย่งกันใช่ไหมเฮ้ย
นี่ของจริงนะพี่ <laughs> ไปละ
โอ้ยของจริงของจริง อยู่ไหนวะ
เสียเวลาพี่
ไม่พี่หนีก่อนพี่หนีก่อนหาทางไปไม่ได้ คือเมื่อกี้ drop อะไรมาบ้างวะไม่น่าจะ drop นะฮะไปกันต่อนะครับ เอ้า
กลับเลย
แล้วทำไม
ฮะ
เรือไม่มีคนขับไม่เห็นเรือเปล่าๆตัวนี้มานั่งอยู่ไหนวะเฮ้ยเรืออันนี้ตีต้องใช้โก
อันนี้พี่โคเคนทอง เรือผีผมว่าไม่น่าไหวอะเรือมัน
มัน drop gold ปะ
150,000 เลย drop เหมือนกันแต่อันนี้มัน
โอ้แต่พี่ตีไม่ได้ว่ะ
drop น้อยกว่า
damage ไม่พอนี่ต้องลงมาช่วยพี่ตีแล้ว
ลงไม่ได้ลงเรือแตกแล้วเนี่ยผมพูดถึงก็มาเรือผี
โอ้โหตีไม่ได้มันฟันปกติไม่ได้มันต้องใช้ skill
นั่นแหละผมเลยว่าคิดว่าเอ้ยถ้าพี่ใช้ผลบ้างจะดี
ชิบหายละต้องเปลี่ยนไปกลับใช้ผลเดิมเหรอ
<laughs> ผมไหว
โอ้แย่ว่ะแย่อันนี้ไม่ได้อาจจะต้องเปลี่ยนกลับไปใช้ผลแมกมานะ
เฮ้ยเกิดอีกแล้วพี่ดูดิโอ้มันยิงโคตรรัวเลย
ฉลามมาฉลามมาต้องเก็บเขี้ยวปกติของมันด้วยไปตีไป
มาแล้วเนี่ยผมเอามาให้แล้วเอามาเสิร์ฟไปแล้ว
มันไม่ drop วะไม่ drop เลยเนี่ย drop ยากเนี่ยทำไปเล่นไป
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งข้างหลังพี่อ่ะ
โอ้ตีอย่างยากอ่ะต้องเปลี่ยนผลแมกมาคือเนี่ยนี่มีผลแมกมาในตัวไหม ไม่
อ่า
<laughs>
เฮ้ยดูก่อนผม สุ่มผล
drop full gold มาละอันนึงเอ้ย3อันนะครับ ตอนนี้ขาดอีกแค่นิดเดียวโอเคพี่ไม่ตีเรือนี้แล้วกัน
อ่า ตีเฉพาะเรือผี
ตีเฉพาะเรือผีก็พอนะ เดี๋ยวมันเสียเวลานะฮะไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนผลก่อนดีกว่าผมว่าไม่ไหวว่ะ
อ้าวลอยอีกแล้ว
โดนกดหัวเฮ้ยใจเย็นๆดิพี่
โดนกดหัว
เฮ้ยนี่น่าเกลียดว่ะ <laughs> อุบาทมากเลยปอบไปเดี๋ยวเรากลับก่อนนะครับขอให้ขายเถอะปกติก็ขายนะโอ้โหวันนี้ไม่ขายวะนี่มีไม่มี
<chuckles> เฮ้ยพี่
เอ้ย
แรมแมกมาฟุต
โอ้กระป๋อม <laughs> เดี๋ยวเราหาผลไปใช้ตีนะครับเอาผลอะไรดีอะเนี่ยโหไม่มีแมกมาด้วยดิ
<chuckles> พี่มีหิมะไหม
ไม่มี รอกรมาไหมเดี๋ยวรอกรมานะฮะ
แต่ เราก็นั่งหาอย่างอื่นก่อนรอ
มาแล้วนี่แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอเทรดผลแมกมาก่อนแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไป restart ก่อนโอเคครับตอนนี้ได้มาแล้วครับเป็นในเรื่องของผลแมกมานะฮะนี่นะได้มาแล้วมาได้เวลากินคืน <laughs> นี่ผลแมกมาตื่น
เออผลแสง
หวังว่าจะง่ายขึ้นนะครับยากลงนี่หมดคำจะพูดมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาออกเรือกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวต้องหาฉลามด้วยใส่สมอเท่เสมอแต่ผมไม่ได้ใส่เรือการเดียนมาเรือการเดียนมา
เนี่ย เอาเรืออะไรดี มันเร็วเหรอ
มันได้อยู่นะพี่ชอบใช้เรือการเดียนบ่อยๆเฮ้ยเอาเรือลำนี้เลยเหรอ
ฮันเตอร์โบส มันเร็วนะ
มันบินไม่ได้นะ
อ่ะ
เรือเท่าไหร่
2,500
โอเคเราก็จะออกเรือไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอพวก Sea Event นะฮะทำไมเขาต้องเรียก Sea Event ด้วย
เว้นซีไม่ได้เหรอ
เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะกิจกรรมทางน้ำ
<laughs>
ไม่เห็นมีอะไรเกิดเลยวะฉลามตัวใหญ่สัก10ตัวได้ไหม
ไม่เห็นมันตั้งอยู่ ไก่เลย ผมบอกเลยงาบตูดพี่ฉีกเลยผมว่า
ตูดนี่ <laughs> ตูดกล้วยมันชอบกินกล้วยนะไอฉลามพวกเนี้ย
เอาพี่ เฮ้ยพี่
เฮ้ยเรือผี
เดี๋ยวพี่รีบไป อ๋อนั่งไม่ได้ตูดไม่ติดไอ้
เฮ้ยใครขับกันเรือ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  เอ้ยเอ้ยดูดจวบจวบ นี่เนี่ย โอ้ยมันเป็นผลแมกมารู้สึกทุกอย่างง่ายขึ้นเยอะเอ้ยตกน้ำตาย <laughs> มันไม่เห็นจะยืนให้เลยวะแม่งจะขังตัวเองอยู่ใต้น้ำตายโอ้โหไม่ดอบอ่ะเรือนี้โคตรกระโปกเลย
ง่าย
จืบ
ไม่มันจะไม่ขึ้นมา drop นะพี่พี่ต้องไปดูใน
เอ้ยนี่ไงได้16อันขาดอีก4โอเคครับไปกันต่อนี่ขับเลยแล้วก็ไปยืนเบ่งกล้ามเบ่งอะไรตรงนี้มันเลยเอ้ยโอ้ไม่เอา ไม่เอาขี้เมาเอ้ยมาแล้วอะไรอ่ะโอ้ตามไม่ทันกระจอกมากเลยอ่ะ
คอยดูนะถ้าเร็วทำตามปุ๊บ ทำอะไรแม่
ตกเรือด้วยเอ้ยเรือน้อยเรือน้อยเอาเรือใหญ่เลย
หิวหิวหิว
เน้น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 เอ้ยโดนอยู่นี่เนี่ย นี่เนี่ย
เฮ้ยวีฮอกไง
โอ้ยตกน้ำตาย ไม่ drop หรอ
เรือยืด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 
เรือเล็กไม่ต้องเอาใช่ไหมเฮ้ยได้มา 19อันแล้วตอนนี้ขาดอีกแค่อันเดียวนะสำหรับฟูโกล
เอาก็ได้นะ พี่ลองดูดิพี่ลองตีดิสักลำหนึ่ง พิสูพิสู พิสู
เอาหมดไม่สนลูกใคร เอาหมดไม่สนลูกใคร drop ปะแป๊บนึง ไม่ drop หรอกไม่มี <laughs> ปิรันย่าสายฟ้าเนี่ยมันเกิดยากเกิดเย็นแต่ว่าขาดอีกตั้ง5อันนะฮะตอนนี้ฉลามบักขี้กระปอมเกิดนะฮะ
คือเลย
อุ้ยเฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยพี่
เฮ้ยเน่เน่เอาเรือไปทิ้งก่อน
อ่อนเลย เห็นปะเรื่องผมอ่ะเอ้ยก่อนรับแล้วอ๋อมันก็ยังเป้าหมายมันชัดเจนมากเลยอะพี่
โอ้ยพี่ไม่ได้เนี่ยพี่ไม่ได้ฉลามหน่อยอ่ะ
พี่ฉลามหน่อยมันตามผม
โอ้ว้าวไปละ
จำไหม จำไหมฉลามหน่อยเนี่ย
เรือ ฉลามน้อยฉลามน้อยพี่ต้องเอาฉลามน้อยด้วย
โอ้ดึงโคตรไกลอ่ะดึงโคตรไกลอ่ะ
กลับมา
ฉลามน้อยแบบ
ไอ้ฉลามน้อยมานี่
<laughs> <laughs>
เว้ยมันไม่
พี่ก่อน
ถอยก่อนเลย
มันจะกัดเรือผมพี่
ข้างล่างพี่เต็มเลยเนี่ยนึง พี่กำลังสอยมันเฮ้ยเนี่ยมันตามตูดเน่ไปช่วยก่อนก่อน
นะพี่มาตีมันเร็ว ไปก่อน
ตาย ตาย
พอมาถึงมันกัดตูดเลย
นี่เนี่ยฟันฟันฟันอุ้ยได้มา2อัน มาดิมาดิ
หมุนหมุน
โอ้ยอะไรอ่ะผลโมจิตื่น
หมุน <laughs> โอ้โหมันวาร์ปเลยอะฉลาม เจอก่อน
หาไม่เจอ วันนี้ไง
จอบ
ดูดเลย
กัดโคตรแรง พี่ระวัง
ดูดเลยพี่กลัวตกน้ำตายเลยไม่ใช่อะไร
พี่ต้องอันนี้เลย โอ้โหสายฟ้ามันก็จับกดคอกคอกคอก ตายเลย
นี่แน่เรียบร้อยได้เลยมาได้เขี้ยวโอ้เขี้ยวไม่ต้องการเลยนะฮะเนื่องจากว่ามีเยอะแล้วตอนนี้ต้องการแค่ลูกตานะครับอันเดียวเลย
ตายเลย มันอยากจะวอลผมไม่ drop อะไรเลยตีไหมเนี่ยเกิดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรมา
แต่ว่าผลพาร์ทตีพวกนี้ง่ายนะพี่
เฮ้ยอะไรอ่ะเนี่ยดูดิทำไมพี่เกาะเรือไปด้วย <laughs> โคตรเกรียนเลยเมื่อกี้
วาร์ปไป
เรียบร้อย
drop ไหม
ดูแป๊บนึงไม่น่าจะ drop แล้วมั้งเนี่ยไม่ drop เลยสักอันหนึ่งโอ้
ถ้า drop มันจะเขียนบอกเลย
ไปครับไปกันต่อเลยเกิดแล้วมาดิต่อให้หมดอ่ะต่อให้หมดทะเลมาดิ
จูบน้ำมาจูบน้ำเอาเลือด
พี่คนเดียวพอพี่คนเดียวพอมาดิ
เอาไม่โดนไม่โดน
ฟัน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  ตายหมดปะเอาหมดแล้วไวจังวะไม่ได้ว่ะโอ้
มันไม่ขึ้นบอก
ไม่ขึ้นบอกเลย
<laughs> มาดูกันทุกตัวเลย
รอบนี้มาเยอะว่ะ
ตายแน่เลยตายแน่
ไม่ตายหรอกกระจอกไอ้พวกเนี้ยพี่อ่ะคนเดียวพอ
<laughs> ตายเลยกรีดผมด้วยไม่ได้
ฟันฟันโอ้ตายจริง ดูดเลือดคืนเอามาคืนไม่ให้เฮ้ยหนีก่อนหนีขึ้นฟ้าแป๊บเอ้ย
อ๋อตายตายตายอ้าว
ไอ้ปลาหลามไอ้
<laughs> ตาย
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 ตาย นี่แน่โอเค drop มา2อันนะฮะไอ้เขี้ยวเนี่ยที่เหลือคือไม่ drop เลยอะไรมันเกลือขนาดนี้วะ
มันไม่ drop เลยอะปีกอะ
เขี้ยวนี้ผมขาดอีก 5นะครับไอ้ปีกไม่ drop เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกตัว
<laughs> ตายตาย
2 ตัว2ตัว 2ตัว ไปไหนละ
ลดเลือดให้ละบนเรือเราเนี่ยมันอยู่ข้างบนเลยเนี่ยมัน
ไม่ drop ว่ะโอเคปะไปกันต่อเกลือจัดเลยไอตัวนี้ไม่รู้ว่าจะ drop ไหมแต่ว่าเอาก็เอาเว้ยมา
ลองดูเลย
เรือผีก็มานี่ว่ะ
เรียกผีไม่ตีไม่เกี่ยว
นี่เนี่ยอันนี้เป็นอีเวนต์ใช่ปะ
ยามที่ ใช่ เอ็นเอ็น
โอเคมา ชึบชึบชึบจะ drop ไหมเนี่ย
อู้อะไรมันผ่านหน้า
เฮ้ยโอ้โหไม่
ได้ไหม
drop ว่ะ drop bone กับ ectoplasm
ถ่ายมาก็ได้
ลองดูอีกตัวหนึ่ง
ติด
นี่เนี่ย ตายเหอะตายเหอะ
พี่มันลงซีแล้วฝนมันตก
โอเคฮะ drop แค่ bone กับ ectoplasm เราไม่เอาแล้วกันนะฮะไอพวกอีเวนต์ของฮาโลวีนเนี่ยเอาละครับตอนนี้เหมือนว่าปีกสายฟ้านะครับหรือว่าเกล็ดสายฟ้าของปลาปิรันย่ามันครบแล้วนะฮะแล้วก็ไอตัวนี้มันเกิดนะบอสเกิด ขอให้มัน drop เหอะลูกตาเนี่ยขายแค่อันเดียวนะครับนอกจากนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไม่ต้องการไปแล้วนะจะต้องการอีกทีนึงก็ตอนที่ทำสมอนะครับพี่ต้องการฉลามน้อยด้วยแป๊บนึงมีปะฉลามน้อย
โคตรโยนหลุด มีไม่รู้ก่อนตีตายอ่ะเหลือตัวเดียว
ไม่รู้มันตายหรือยัง
อยู่ข้างล่างไง
โอ้
เพราะมันตายแล้ว
โอ้ยสายฟ้าแม่งกดหัว
โอ้โหโคตรแรงเลย จับกดห่วง ปกปก
น่าเกลียดวะเนี่ยเดี๋ยวทำเสียง ตาย เรียบร้อยไม่ drop ว่ะ drop มาเป็นในเรื่องของเขี้ยวนะฮะแต่ว่าลูกตาไม่ drop ขาดแค่เดียวอะลูกตาตอนนี้นะครับของที่มันครบไปแล้วสำหรับเราตอนนี้นะฮะก็จะมีเป็นในเรื่องของ Mutant Tooth นะครับก็ฟันเขียวแล้วก็ Electric Wing นะครับเป็นปีกสายฟ้าแล้วก็อันนี้นะครับ Fugo เป็นทองนะฮะเอาละเกิดแล้วนะฮะสำหรับตัวที่3นะฮะใช่ปะตัวที่3ตัวที่4จะไม่ได้นะแต่ที่ผมต้องการตอนนี้ก็จะมีฉลามตัวน้อยด้วยนะครับเพราะงั้นเราต้องตีฉลามตัวน้อยด้วย นี่มามันชอบมาเป็นแพ็คคู่อะแล้วก็ตีไม่เคยทันเลยอุ้ย drop มาละนึง
พี่ต้องรีบตี รีบทำงาน
แป๊บนึงนะพี่หาฉลามน้อยก่อนพี่หาไม่เจอคนนี้ไงเจอละ
มันเนี่ย ต้องเรืออ๋อเรือผีเกิด
เอ้ยจมน้ำ
ว่าเรือแตกแล้วปล่อยเลยนะ
โอ้ยพังแล้วหรือเก๊ๆ เอ้ยใจเย็น ดูดเอาไปดูดไม่โดน
ดูอะไรตีวะ
ตัวอะไรมามนุษย์เงือก ตาย drop ไหมไม่ drop นะฮะ drop มาเป็นในเรื่องของฟันอีกแล้ว drop มาเยอะเหลือเกินนะขาดลูกตาเนี่ยแค่เดียวเนี่ยทำไมไม่
ไม่ดรอป
drop วะโอเคครับเดี๋ยวเราเสกเรือใหม่แล้วก็ออกเรือกันอีกรอบหนึ่งนะฮะเอาละตัวที่เท่าไรไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเกิดได้เสียมากนะฮะมันมีทั้งเรือผีที่มันเป็นอีเวนต์ของฮาโลวีนนะครับเอาออกไปเถอะนะฮะอุ้ยไอปลาผีมัน
ไม่ดรอปหรือว่ามัน
drop อันนี้วะเนี่ยมัน drop ฟันฉลามเหมือนกันนี่หว่าพี่นึกว่าไม่
ดรอป เออพี่เอาตี
drop ตอนแรกตีมันไม่ drop ไงก็เลยนึกว่ามันไม่ drop โอเคอย่างน้อยเราก็ได้มันจนครบแล้วนะฮะไอ้ฟันฉลามนะตอนนี้เราขาดอย่างเดียวก็คือลูกตาปลาช่อนนะฮะ
จะตามปลาช่อนนะ
drop มาเถอะ drop ยากแล้วเกินจะจกเลย drop เหอะน้อง ไม่ drop ว่ะไอ้เปรตเอ้ย
เอ้ยดรอปดรอป <laughs>
<laughs> drop มาแต่เขี้ยวนะฮะเขี้ยวเขียวๆเนี่ยลูกตาขาดอันเดียวเลยแค่อันเดียวนะฮะที่เราต้องการในตอนเนี้ย
พี่ มันดรอปป่ะพี่
จะได้ไปล่าตัวจริงสักทีไอ้ตัวปลอมมันเกิดหลายรอบเกินไปแล้วนะครับไปครับผมไปต่อกันเลยนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่บอสตัวใหญ่ๆมันเกิดเลยกันเพราะว่าไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยเราจะไม่ได้หามันแล้วนะตัวที่เท่าไรไม่รู้นะฮะมาเริ่มกันต่อเลยลืมหมดแล้วตีเยอะเกินนะฮะ
แม่ โอ้ยผมจะตายดูดเลือดไม่ติด
ดูดเลย เอ้ยเอ้ยไม่โดนไอปลาฉลามมีหนวดด้วยอ่ะนี่ดูดิ
ไม่ พังเลย ผมเห็นละมันมีแบบอันนั้นอ่ะมี
มีหนวดอ่ะมันอาจจะเป็นปลามัจฉานะมัจฉาเนี่ยวรรณคดีไทยอ่ะหนีเลย
คิ้ว เฮ้ยฉลามจมน้ำพี่
เออเนี่ยช่วยปลาฉลามขึ้นมาจากน้ำหน่อยสงสารมัน
จับกดหัวไม่ตายเลยอ่ะพบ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 ไม่ยอมตาย
โอ้ยจะตาย เผาวีสีนี่ทำมาไม่ได้ใช้เลยเนี่ยโอ้โหไม่ drop อีกแล้วโคตรกระโปกอูดเลยโอเคเหมือนเดิมครับไม่
ไม่ดรอป
drop นะฮะไปกันต่อเดี๋ยวดูก่อน drop ไหมเพื่อความชัวร์ไม่ drop นะฮะตัวที่เท่าไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะฉลามที่ขี้เกลือขนาดนี้เป็นของคุณนะครับ
กูอยากเอาพี่ตีคนเดียวนะ
เอ้ย
เออ
อีกนิดเดียวนี่พี่ขอเป็นคนเจือนมาได้ปะ
ไม่ทันนะก่อนเตือนก่อนละ
<laughs> ยังไม่ทันได้ตีเลย ไม่ drop อีกแล้วนะฮะ
A few moments later.
มาครับตัวที่เท่าไรก็ไม่รู้นะฮะ
ฉลามเจ้า
เกิดบ่อยแต่ไม่เคยจะ drop เลยนะครับมัน drop ยากจังวะ
พี่ดูนี่นะพี่
นี่
อ่ะก้อนไหน
พี่จะตาย
ปล่อยแล้วปล่อยเรือแล้วนะ
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน ตายจะ drop ไหม drop ไหม
เฮ้ยสองตัวพี่สองตัว
ไม่ drop เอาสองตัวเอ้าชิบหายแล้วเอ้า
เฮ้ยผมจะตายผมจะตายอ้าวหลุดเจ้าพี่ผมตาย
<laughs> ชิบหายแล้ว
แม่งตีตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ตี
เอ้ยนี่ใกล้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 
มันใกล้ตายแล้วมั้งเนี่ย
เดียวนี่เดียว20,000 20,000 เจ้าที่ไหนเกิดอีกแล้วเนี่ยอย่าบอกนะเสกมา
ยิง
เฮ้ยพี่จะตายพี่จะตาย ตายปากกระปอม กระปอมทะเลเอ้ย drop แล้ว drop แล้ว drop แล้ววู้ กว่าจะ
ไม่หนุกเลยอ่ะ
drop ปักปอบ
ไม่หนุกพี่ดูนี่เลย
เลยตัว
พี่ดูนี่พี่ดู
อะไรเนี่ยเพิ่งมาถึง <laughs> พี่กลับมาแล้วนางโอเคครับมาเรามาครับอันสุดท้ายนะครับ
เอ
Magnet Monster นี่ฮะ Magnet Monster นะครับครับเลยหมดตูด <laughs> หมดตูดของจริงทีนี้เราก็จะสามารถหาเป็นในเรื่องของสมอได้แล้วใช่ไหมเนี่ยไปทำอะไร อุบาทว่ะโอเคครับไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปเดินทางแล้วก็หาเป็นในเรื่องของฉลามที่มันเลือด 195,000 นะครับถ้าเกิดเราเจอ 195,000 เนี่ยเราก็จะได้สมอเลยนะถือว่าเป็นอะไรที่น่าจะง่ายนะหรือเปล่าวะ
พี่ต้องขับ ต้องขับนะพี่
ไม่เอา
ถ้าพี่จะหาไม่ต้องขับแมกเนตอะ
เธอ
แมกเนตมันจะทำงาน
ไปครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่มันเกิดเลยแล้วกันนะฮะ
A few moments later.
แล้วตอนนี้นะครับก็เจอไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Turtle Shark นะครับ
เดี๋ยวเลือกชาร์จ
ตัวที่เราต้องการนั่นเองนะครับก็คือตัวที่จะ
เบบี้ชาร์จ
drop สมอนะมาเดี๋ยวเรามารีบจัดการมันให้เสร็จนะครับจะได้ไปนอนสักทีมัตเตอรี่เราจะฟาร์มไหมเนี่ยไม่ฟาร์มแล้วกัน
ไม่ฟาร์ม
<laughs> ไม่ฟาร์มดีกว่าว่ะนะมันเสียเวลานะเราไม่ฟาร์มหรอก
<laughs>
เอาแค่ skill เดียวก็พอแล้วแม่มัตเตอรี่เพราะว่าตอนนี้บอสมันเกิดน่าจะได้อยู่สัก skill หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาจัดการกับบอสเลย
ผมจะตายฉลาม
ก่อนอื่นเลยผมต้องห้ามตายนะฮะ
ผมจะตายแบบพี่ <laughs> แน่นอน
เอ้ยอะไรอ่ะ
เจ้าเลก็ยิงอ่ะโอ้จะตาย
เอาดิเอาดิฆ่ามันฆ่ามันเรียบร้อยได้แล้วครับสมอใส่สมอเทศเสมอเรียบร้อยได้มาแล้ว
<laughs> กระเด็นกระเด็นโอ้ยอุ้ย
นี่ โอเคโอเคไปนี่กลับนี่กลับ
<laughs> มันยิงไม่หยุด
เฮ้ยคุณเข้าจี
กลับเลย
ได้ปะวะ
ได้ก็ดี
เอ้ยไม่ได้เออ <laughs> กระจอกไอ้
ได้ได้ ถ้าได้ไม่มาหรอก <laughs> มึงอะไรจ่อย
ไปไหนพี่
โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มสมอนะฮะจะไปไหมเนี่ยมาที่เกาะ
ไปไหนไปไหน
ไปไปไป
แรกเลยเอาแค่ skill แรกพอส่วนที่เหลือไม่ฟาร์มนะครับ350ไม่ฟาร์ม พี่ <laughs> ต้อง restart อ่ะเนี่ยพี่ไม่มี
พี่อัพดาบเหรอ
damage เลย
ไม่ก็ใช้ดาบปิดเอาไง เราเล่นง่าย
นี่เนี่ย ตีไปก่อนแล้วกันมา ชึบชึบชึบ
ๆ ผมจะตาย
สแปม เอ้ย ก่อนกะจะไม่ให้พี่ตีเลยเหรอ
ตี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 พี่ดาบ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 
มา สมอ ได้แล้วทีนึง
อ๋อก่อน
ได้แล้วทีนึงฆ่าเลยฆ่าเลยตอนนี้ได้ประมาณ100 กว่าๆนะครับเพราะว่ามันมีมัดคูณ2เดี๋ยวไปตีบิ๊กมัมเลยไปน่าจะไวน่าจะได้เลยแหละ
กับมัม
มาครับเดี๋ยวเราไปจัดการบิ๊กมัมกันนะฮะ
ไม่ลอย จุบจบ
ไม่เกี่ยวเลยอุบาททำไมเสียงเกมมันดังยังวะที่เปิดเสียงเกมไม่หรอไม่ได้เปิดดังขนาดนั้นไปแค่ขีดเดียว หูจะแตก โอเคฮะตอนนี้ผมใช้สมอในการฟันไปนะครับน่าจะได้ skill แรกอยู่ได้ปะได้เรียบร้อย
ดอบดอบดาบ
ดาบ
เออดอบดาบ ไปไหนต่อดูได้ละ
ขอร้องกูขอร้องเลยอย่า
<laughs> มาครับเดี๋ยวเรามารีวิว skill กันนะฮะมันจะจับแบบนี้แล้วก็หมุนนะเหมือนผลโมจิตื่นเลยนะครับแล้วก็โยนไปแบบนี้ ไหนเนี่ยใช้ skill X หน่อยมันเจาะเคนด้วยเหรอ
ใช่ใช่เปิดลองเปิดดู
เปิดแล้วเปิดแล้วมา
เปิดใช่ไหม ปุ๊บ
เนี่ย ทันจิโร่ โอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกันนะครับส่วน skill ผมจะฟาร์มแค่ skill เดียวเพราะว่ามันใช้ค่อนข้างที่จะเยอะ350เยอะมากนะครับแต่ว่ามันมีมัดคูณ2อยู่นะเพราะงั้นใครที่ได้ดีนี้ไปก็สามารถเอาไปฟาร์มเองได้นะครับแต่ผมจะแจกมาอีกคอยดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมไปละบ๊ายบาย
โอ้จะกู
น่าเกลียดน่าเกลียดแล้วแต่ละคน